สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับกระชายอีกครั้งนะฮะในรายการ Cine'pop รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยป๊อปครับผมสามารถรับชมรายการของเรานะฮะได้ในช่อง True Movie Hits ครับผม True Thai Film รวมไปถึง True Film Asia ครับผมและช่วงแรกฮะหนังที่เราจะมา proudly present กันในวันนี้ฮะเป็นหนังไทยนะครับผมมีชื่อเรื่องว่าแม่เบี้ยนั่นเองครับซึ่งหนังเรื่องนี้นะฮะดัดแปลงมาจากวรรณกรรมนะครับผมจากนักเขียนรางวัลซีไรต์นะฮะวานิจจรุงกิจอนันต์นั่นเองนะครับผมนำมาตีความใหม่นะฮะและถ่ายทอดเป็นภาพยนตร์แนววิจิตรกามา พอพูดถึงแนววิจิตรกามาหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันคือแนวไหนอะไรยังไงอยากชมซะแล้วสิผมจัดให้ครับผมเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันฮะกับทีเซอร์แม่เบี้ยครับผมแล้วกลับมาอยู่กับแม่เบี้ยกันต่อครับ
โอ้ อกคิด ถึง คิดถึงคะนึงนอนวัน นอนให้ ไฟฝัน เห็นจันทร์
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมฮะสำหรับทีเซอร์ตัวแรกนะฮะจากแม่เบี้ยนะครับผมหลังจากที่เขานะฮะได้ปล่อยตัวอย่างตัวแรกออกไปก็เกิดปรากฏการณ์ขึ้นมาเลยครับผมมีการเข้าชมนะฮะสูงถึง ห้าแสนหกหมื่น วิวนะฮะภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะหลายๆคนที่เข้าไปชมก็เกิดเสียงฮือฮาขึ้นมาเขาบอกว่าฉากเลิฟซีนเนี่ยเราร้อนฮะแล้วก็ร้อนแรงมากๆครับผมนะก็ไม่รู้จะร้อนแรงยังไงก็ต้องไปชมกันเองฮะแต่ผมขอเบรกความร้อนแรงไว้เท่านี้ครับเพราะว่าเราต้องไปชมห้าอันดับหนังทำเงินนะฮะของ Major Box Office กันก่อนนะครับว่าหนังแต่ละเรื่องเนี่ยจะมีเรื่องอะไรอยู่อันดับไหนกันบ้างนะครับผมแล้วก็เตรียมตัวกลับมาพบกับความร้อนแรงของแม่เบี้ยกันต่อได้ครับเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันฮะ
ได้เวลาติดตาม Major Box Office ห้าอันดับหนังทำเงินโดย Major Cineplex ประจำสุดสัปดาห์วันที่ สิบถึงสิบสาม กันยายนนี้กันแล้วนะคะ เริ่มกันที่อันดับที่ ห้า เป็นหนังเข้าใหม่เรื่อง No Escape หนังที่จะบอกคุณว่าวิ่งเข้าไว้อย่าได้หยุด ถ้ายังไม่อยากตายค่ะ
Get to the roof! Go, go, go!
We're gonna get through this, okay?
อันดับที่ สี่ เป็นของหนังเข้าใหม่เช่นกันค่ะกับเรื่อง เอช พี แอล ทู โหดซัดโหด เป็นผลงานโกอินเตอร์อีกหนึ่งเรื่องของนักแสดงชาวไทยจาพนมยีรัมย์กับการแสดงฉากแอคชั่นแบบ top form ที่กวาดรายได้ในจีนทะลุ หนึ่งพัน ล้านบาทไปแล้วค่ะ
Hello?
อันดับที่ สาม เป็นของหนังเข้ามาอีกเช่นกันค่ะ กับเรื่อง Selfless หนังไซไฟ thriller สุดระทึก เป็นการเชื่อดเฉือนอารมณ์อันสุดเข้มข้นของสองนักแสดงยอดฝีมือ ระหว่างไรอันเลโนและเบนคิงส์ลีย์ค่ะ
I gave you what you wanted.
You took a man's life. No! I did!
อันดับที่ สอง ยังคงครองอยู่ในอันดับเดิมนะคะกับเรื่อง Transporter Refueled หนังที่พระเอกก็หล่อนางเอกก็สวย แล้วรถที่ใช้ส่งของก็ยังแซ่บอีกด้วยค่ะ
Where are the packages?
These are the packages. Now drive.
หรือว่ากูชอบเขาวะ
และอันดับที่หนึ่งหนังทำเงินสูงสุดของไทยประจำสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นก็คือ Freelance ห้ามป่วย ห้ามพัก ห้ามรักหมอค่ะ ส่วนในสัปดาห์หน้าจะมีหนังเรื่องไหนติดห้าอันดับหนังทำเงินกันบ้าง ต้องมาติดตามชมกันนะคะ
คุณผู้ชมครับ และนี่คือ ห้า อันดับหนังทำเงินโดย Major Box Office นะครับผมขอแสดงความยินดีกับหนังทุกๆอันดับด้วยนะครับนะฮะและขอบคุณ Major Cineplex นะฮะที่เอื้อเฟื้อข้อมูลมาด้วยครับ ส่วนสัปดาห์หน้าคุณผู้ชม ผมมีหนังมาแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ไปชมกันในโรงภาพยนตร์ครับผมกับเรื่องแรกนะฮะ Sicario ครับเป็นหนังแนวดราม่าอาชญากรรมนะฮะเป็นการประชันบทบาทกันของเอมิลี่บลันต์นะครับผมเบเนซิโอเดลโตโรครับแล้วก็จอชโบรลินด้วยนะครับเอาเป็นว่าถ้าชอบหนังแนวนี้นะไปชมกันได้ในโรงภาพยนตร์ครับแล้วมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมกับ Everest นะครับไต่ฟ้าท้านรกฮะหนังเรื่องนี้นะฮะได้รับเกียรติเป็นหนังเปิดเทศกาลหนังนานาชาติที่เวนิสครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ด้วยนะครับผมเหตุการณ์สุดระทึกคุณผู้ชมที่เกิดขึ้นจริงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับผมจะเป็นยังไงจะระทึกขนาดไหนต้องไปติดตามชมพร้อมๆกันนะฮะอยากจะบอกว่าหนังเรื่องนี้ไปถ่ายทำที่สถานที่จริงด้วยนะครับผมเอาเป็นว่าไปติดตามชมพร้อมๆกันได้ในช่วงนี้ฮะหนังใหม่หนังโดด Coming Attractions ครับผม
ในสัปดาห์หน้ามีหนังใหม่น่าดูหลายเรื่องเลยค่ะ เริ่มกันที่เรื่องแรกกับหนังแนวสยองขวัญเรื่อง The Green Inferno เป็นเรื่องราวของกลุ่มนักศึกษาที่เดินทางเข้าป่า เพื่อทำงานวิจัยเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ของชนเผ่าพื้นเมือง แต่การเดินทางครั้งนี้อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่พวกเขาจะมีลมหายใจ เมื่อเครื่องบินดันไปตกอยู่กลางป่าอเมซอนทำให้เจอเหล่ากลุ่มคนป่า สิ่งเดียวที่พวกเขาทำได้ คือการหนีเพื่อเอาชีวิตรอดจากชนเผ่ากินคนที่จ้องจะจับพวกเขากินเป็นอาหารค่ะ
What are they gonna do to us?
We have to get out of here.
The Green Inferno กำกับการแสดงโดย อีไร รอธหนังนำแสดงโดย เอเรียน เลวี โรเลนซา อิโซ และสกาย เฟอริล่าค่ะ
Please explain to me what's going on.
That girl Shelly has cooties.
He's right. This is a foodborne virus.
เรื่องต่อมาเป็นหนังแนว comedy เรื่อง Cooties เมื่อบรรดานักเรียนประถมกลายเป็นซอมบี้เพราะติดเชื้อโรคในอาหาร คณะครูจึงต้องร่วมมือกันกำราบเหล่าซอมบี้ฟันน้ำนมนี้ให้ได้ ก่อนที่พวกครูจะกลายเป็นอาหารอันโอชะของบรรดาเด็กซอมบี้ฟันน้ำนมแทนซะเอง
They're everywhere. That's Indiana. That's Ohio. It's an epidemic.
Let's roll! Remember that suiting up montage in every action film? This is that scene.
Are we ready? Ready. Ready, ready.
I'm gay.
Oh, I knew it.
Cooties กำกับการแสดงโดยโจนาธานมิลอสและแครีเมอร์เนียน หนังนำแสดงโดย อีไลจาวูด อลิสันพิล และมอร์แกนลิลลี่
Bobby Fischer is in Iceland for his match with the world champion Boris Spassky.
It's the chess version of a fifteen round heavyweight prize fight.
เรื่องต่อมาเป็นหนัง แนวชีวประวัติเรื่อง Pawn Sacrifice เป็นเรื่องราวของเซียนหมากรุกชาวอเมริกันผู้โด่งดัง อย่างบ๊อบบี้ฟิชเชอร์ ที่ต้องเข้าแข่งขันศึกชิงแชมป์โลกในปี พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เขาเชือดเฉือนชิงไหวชิงพริบกับคู่แข่งชาวรัสเซียระดับตำนานอย่างบอริส สปาสกี้ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้ถูกเรียกขานว่าเป็นแมตช์แห่งศตวรรษ เพราะว่ามันไม่ใช่เพียงแค่เกมการแข่งขันหมากรุกเท่านั้น แต่มันยังคือการห้ำหั่นกันระหว่างโลกเสรีนิยม และโลกสังคมนิยมที่กำลังทำ
We're at war.
สงครามเย็นกันอยู่ในขณะนั้นด้วยค่ะ
It's a war of perception. The poor kid from Brooklyn against the whole Soviet Empire.
You don't look well, Robert James.
And they're all out to screw me. The Russians and the Jews.
We are Jewish. Bobby is Jewish. What do you people say to him when he comes out with this trash?
Pawn Sacrifice กำกับการแสดงโดยเอ็ดเวิร์ด สควิตหนังนำแสดงโดยโทบี้แม็กไกวร์ ลีฟ ชรีเบอร์ และปีเตอร์ซาสการ์ดค่ะ
He will explode.
ต่อมาเป็นหนังแนวดราม่าเรื่อง Everest ที่สร้างจากเรื่องจริงของกลุ่มนักปีนเขาที่ต้องการพิชิตยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกอย่าง Everest โดยอุปสรรคสำคัญคือสภาพแวดล้อมและพายุหิมะที่แสนอันตราย ความกล้าหาญของพวกเขาจึงถูกทดสอบด้วยสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติอันร้ายแรง และพวกเขาจะต้องดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดกลับไปหาคนที่เขารักให้ได้ค่ะ
There's no oxygen. Rob, can you hear me? You've got to get moving. You've got to come on down.
Everest กำกับการแสดงโดยบาลทาซาคอมาคัว หนังนำแสดงโดยเจสันคลาร์ก เจคจิเลนฮาว และจอชโบลิน
ช่วยรับเป็นลูกศิษย์ที ฉันอยากจะเอาชนะพ่อให้ได้เลย
เจ้าบ้าโบรุโตะ คนที่จะได้เป็นโฮคาเงะคือฉัน
เรื่องสุดท้ายเป็นแอนิเมชันเรื่องโบรุโตะนารุโตะ
อะไรนั่นหรอกนะ
The Movie
พ่อแบบนั้นน่ะไม่มีแต่แรกยังจะดีสักกว่าอีก
เป็นเรื่องราวของโบรุโตะที่เป็นลูกชายของนารุโตะกับฮินาดะที่เกิดมาพร้อมความกดดันจากคนในหมู่บ้าน
ซาสึเกะ ฝากหมอนั่นด้วย
เพราะอยากให้โบรุโตะได้เป็นโฮคาเงะรุ่นต่อไปจากพ่อของเขา จนทำให้เขาเกลียดพ่อของเขามาก
ของแบบนั้นน่ะใครจะไปทำได้กันเล่า
และเพิ่มความกดดันทำให้อยากเอาชนะนารุโตะพ่อ
ถ้าเป็นนารูโตะแล้วก็ทำได้นะ
ทำไมถึง
ของเขาให้ได้จึงไปขอเป็นศิษย์ของซาสึเกะ
คอยช่วยเหลือฉันด้วยล่ะ
เพราะว่า
ศัตรูคนสำคัญของนารุโตะเพื่อจะกลับมาประลองฝีมือเอาชนะพ่อของเขาให้ได้ค่ะ
นายอาจจะยิ่งใหญ่ยิ่งกว่านารูโตะและอีกอย่างทำได้ดีมาก ในฐานะคนเป็นพ่อจะคอยดูการเติบโตของนายอยู่ตลอดแหละ
พ่อบ้า
อย่าคิดว่าจะไปถึงตัวเขาได้ล่ะ
ถึงแม้ยุคสมัยจะเปลี่ยนไปแต่เจตจำนงนินจาจะไม่มีวันเปลี่ยน ฉันเชื่อว่าแบบนั้นแหละ
โบรุโตะนารุโตะ The Movie กำกับการแสดงโดยฮิโร
ทำอะไรมาบ้างถึงจะเป็นแบบนั้นได้
นายเป็นลูกศิษย์ของฉันนะ
ยุกิยามาชิตะ หนังให้เสียงโดยยูโกะซันเปอิ
และเป็นลูกชายของฉัน ไป
โคโคโร คิคุชิ และริอุชิ คิจิมะค่ะ
คอยดูให้ดีล่ะพ่อบ้า
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับตัวอย่างที่ได้ชมไปนะผมบอกได้เลยว่าน่าสนใจทุกเรื่องชอบเรื่องไหนไปชมกันได้นะครับในโรงภาพยนตร์นะฮะส่วนสัปดาห์หน้าเนี่ย Cine'pop จะมีอะไรมาฝากกันอย่าลืมติดตามกันให้ดีๆแต่ว่าตอนนี้ฮะถึงเวลาแล้วครับกับหนังที่เราจะมา proudly present กันในวันนี้นะครับผม กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่าแม่เบี้ยนะฮะจะเป็นเรื่องราวความรักอันเร้นลับนะครับผมแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องตัณหาราคะอันดำมืดของหญิงสาวที่มีชื่อว่าเมขลานะฮะหญิงสาวที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะครับกับชนะชนนะฮะชายหนุ่มที่มีเพียบพร้อมทุกอย่างนะฮะรวมไปถึงครอบครัวที่สมบูรณ์แบบครับแต่กลับมาตกหลุมรักเมขลานะฮะเจ้าของบ้านเรือนไทยทรงโบราณนะฮะแล้วก็ยังมีคุณด้วยครับผม ไม่ใช่คุณฮะหมายถึงหมายถึงคุณที่ เป็นงูนะฮะที่อยู่ในเรื่องนี้นะฮะจะคอยปรากฏกายออกมาเสมอนะฮะเพื่อมาห้ามปรามสองคนนี้ไม่ให้ทำสิ่งที่ผิดศีลธรรมครับคุณผู้ชมก่อนที่จะเกิดหายนะนะฮะตามมาถึงตนเองแล้วก็คนรอบๆข้างด้วยนะครับผม ผมเล่ามาขนาดนี้ก็อาจจะยังไม่เห็นภาพที่ชัดนะฮะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันนะฮะกับแม่เบี้ยครับหนังดีจากค่ายสหมงคล film นะฮะในช่วงนี้เลยครับผม Cine'pop Proudly Present ครับ
บ้านนี้เป็นบ้านมีกรรม เป็นบ้านคนบาป คุณควรจะไปให้ไกลจากบ้านนี้
ตั้งแต่วันแรกที่ผมมาเหยียบที่นี่ ผมแค่มีความรู้สึกว่า ผมอยากมานั่งอยู่ตรงนี้นานๆ เท่าที่จะนานได้
เคยได้ยินความพยาบาทหรืองูเห่าไหมล่ะ
ไม่เคยครับ
คุณไม่ควรมาที่นี่อีก
เจ้าของบ้านสวยมากนะพี่
ผู้หญิงคนนี้นะ ทั้งสวยทั้งเก่ง แต่มีนิสัยดอกทอง ชอบยุ่งกับผัวชาวบ้าน
สัตว์ป่าก็คือสัตว์ป่านะคุณเมย์ วันหนึ่งมันอาจจะทำอันตรายคุณถึงชีวิตก็ได้
ไม่มีวันหรอกค่ะ คุณฆ่าเขาทำไม
ผมรู้แล้วนะว่าอะไรที่ทำให้ผมมาที่บ้านหลังนี้ผมรู้แล้วนะครับว่าผมเป็นใคร
คุณไม่ควรกลับมาที่นี่อีก ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคุณ
คุณผู้ชมครับแม่เบี้ยฮะกำกับการแสดงโดยหม่อมน้อยหรือว่าหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลนะครับผมนำแสดงโดยชาคริตแย้มนามครับแล้วก็การพิชาเกตมณีฮะรวมไปถึงฮัทจิรวิทย์ด้วยครับผมและแน่นอนว่าวันนี้ก็มีสกู๊ปจากภาพยนตร์เรื่องแม่เบี้ยเนี่ยมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยฮะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
สัตว์ป่าก็คือสัตว์ป่านะคุณเมย์ วันหนึ่งมันอาจจะทำอันตรายคุณถึงชีวิตก็ได้
ไม่มีวันหรอกค่ะ
ตัวเอกของเรื่องแม่เบี้ยคืออะไร ในบทประพันธ์เดิมเนี่ยทุกครั้งที่มีคนทำอะไรไม่ดีผิดศีลธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีเกิดขึ้นมาที่บ้านหลังนั้นเนี่ยงูจะปรากฏ เพราะฉะนั้นที่นั่นเนี่ยเขาเชื่อว่ามีงูเจ้าสิงสถิตอยู่จริงๆก็คือกึ่งสัตว์กึ่งเทพนั่นเองที่จะ พิทักษ์คุณความดีงาม เปรียบได้เหมือนบรรพบุรุษใช่ไหมปู่ย่าตาทวดซึ่งตายไปแล้วแล้วก็มาปกปักรักษา
นี่รูปคุณแม่ดิฉัน แล้วก็คุณพ่อ
ขลาเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่เด็กแล้วอะค่ะจริงๆแล้วงูก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอย่างหนึ่ง
คุณมาเหรอ
ตอนที่ถ่ายเราจะต้องถ่ายคนเดียวเราต้องทำอารมณ์คนเดียวไม่มีคนรับคนส่งอารมณ์ให้แล้วในแต่ละซีนเนี่ยคุณหรือว่างูที่เข้ามามันก็จะแตกต่างอารมณ์กันไปอารมณ์โกรธเราก็จะต้องเห็นจริงๆว่าแววตาโกรธของงูของคุณในตอนนั้นเป็นยังไงท้าทายสำหรับนักแสดงหน้าใหม่มันไม่ใช่แค่การคิดลอยๆแต่เราต้องรู้สึกจริงๆเห็นจริงๆซึ่งอ้อมมองว่ามันยากที่สุดอะค่ะ
คุณมาทำไม
เป็นปริศนาตั้งแต่บทประพันธ์แล้วว่า ใครเห็นบ้างไม่เห็นบ้าง
เคยได้ยินความพยาบาทหรืองูเห่าไหมล่ะ
ไม่เคยครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่ตัวละครต่างๆเห็นเนี่ย มีจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวไหนนะคุณเมย์ผมไม่เชื่อ
คุณต้องเชื่อค่ะ
ภาพยนตร์จะพูดชัดมากว่าคนที่มาจากโลกวัตถุคือกรุงเทพเนี่ยจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้จะไม่เชื่อเลย
หากคุณเชื่อว่ามันจริง มันก็จริงแต่ถ้าคุณเชื่อว่ามันไม่จริง มันก็ไม่จริง
งูอาจจะไม่มีจริง ก็ได้อาจจะมีแค่อยู่ในมโนคติของตัวละครแต่ละตัวก็ได้ อันนี้ทำให้เรื่องน่าสนใจอ่ะ
Set action คิวคุณ
เพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่าในเมื่องูก็ปรากฏตัวบ้างไม่ปรากฏตัวบ้างเนี่ยมันน่าจะมีสีสันนะมันน่าจะมีอะไรที่พิเศษกว่างูเล็กๆธรรมดา เราเลยตั้งใจว่าเป็นงูยักษ์ เพราะฉะนั้นงูคราวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่งูดุๆหรือว่าเป็นอสรพิษนะกลับกลายเป็นกึ่งเทพกึ่งสัตว์ที่มีความเข้าใจมนุษย์มนุษย์เองต่างหากที่ร้ายกว่างู มนุษย์ในโลกของวัตถุต่างหากที่เลวร้ายกว่างู
ค่ะอ้อมนะคะการพิชาเกตมณีค่ะ ค่ะในภาพยนตร์เรื่องแม่เบี้ยนะคะอ้อมรับบทเป็นแม่ขลาค่ะก็ character จะเป็นผู้หญิงสมัยใหม่นะคะทำงานเก่ง working woman ค่ะแล้วก็อีกมุมนึงเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงที่ชอบความเรียบง่ายอยู่บ้านเรือนไทยนุ่งผ้าถุงห่มสบายนะคะเราก็จะกดดันในเรื่องที่ทุกคนจับตามองแล้วก็เหมือนกับว่า คนก็จะโฟกัสว่าใครมารับบทเป็นแม่ขลาแล้วก็ จะทำได้ดีหรือเปล่าซึ่งเรากดดันตรงตรงเรื่องของการแสดงอะค่ะก็ในภาพยนตร์เรื่องแม่เบี้ยนะคะเราก็ยังมีแง่คิดอีกหลายๆแง่คิดนะคะสอดแทรกอยู่ก็ยังมีทั้ง การสอนให้เราได้คิดก่อนที่จะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องศีลธรรมเนี่ยแหละค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนก่อนที่จะ เรียกว่ามีความมั่นคงในการใช้ชีวิตมากกว่านะคะก็ยังไงก็ฝากภาพยนตร์เรื่องแม่เบี้ยด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมฮัทจิรวิทย์พงษ์ไพจิตรนะครับ ในภาพยนตร์เรื่องแม่เบี้ยนะครับ รับบทเป็นภาคภูมินะครับ เป็นนักธุรกิจหนุ่มเพลย์บอยนะครับ แล้วก็มีพ่อเป็นเศรษฐีเป็นเจ้าของบริษัทนะครับ ซึ่ง character ของเราก็จะเป็นแนวแบบขี้เล่นขี้เล่นนะครับ ไม่คิดอะไรมากนะครับ ซึ่งเป็นคนที่พาเมขลาเนี่ยไปหาชนะชน นะครับ ทำให้เรื่องราวเกิดขึ้นนะฮะเพราะว่าชนะชนเขาอยากได้บ้านเรือนไทยนะฮะก็เลย พาไปที่บ้านของเมขลานะครับ สำหรับภาพยนตร์เรื่องแม่เบี้ยนะครับ ก็จะพูดถึง ความเป็นมนุษย์นะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะเป็นตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นคนบาปนะครับ ก็จะแตกต่างกันว่าบาปอะไรทำผิดอะไรผิดศีลข้อไหนนะครับ แล้วก็ จะสะท้อนให้เห็นถึง ความบาปแต่ละอย่างเนี่ยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ผล กับการที่เราทำ สุดท้ายแล้วทำให้เราพบเจอกับอะไรในภาพยนตร์เรื่องแม่เบี้ยก็จะสะท้อนความเป็นมนุษย์ในปัจจุบันอย่างเราๆนะครับ ให้เห็นว่า เมื่อเราทำไม่ดีแล้วมันจะเกิดผลผลยังไงตามมานะผมก็คิดว่าอย่างน้อยก็ อยากให้รับชมกันนะครับ เพราะว่า อาจจะได้ข้อคิดดีๆ เปลี่ยนทัศนคติใหม่ๆนะครับ ผมไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีครับผมต๊อบชัยวัฒน์ทองแสงครับนะฮะในเรื่องแม่เบี้ยนะครับต๊อบก็ได้รับบทเป็นเสี่ยพจน์นะครับผมแล้วก็ใน character ของเสี่ยพจน์เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นผู้ชายที่มาดแมนนะครับผมแล้วก็รักแม่ขลามากๆแล้วก็เป็นเสี่ยอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับผมก็คือประมาณว่ารู้จักกับแม่ขลาเนี่ยมาตั้งนานแล้วแล้วประมาณว่า รักกันมาชอบกันมาแต่เผอิญว่าเราเนี่ยเป็นประมาณว่ารักฝ่ายเดียว อะไรแบบนี้ครับยังไงก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับกับแฟนๆ Cine'pop ทุกท่านด้วยนะฮะไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้กับแม่เบี้ยนะครับผมรับรองว่าเป็นภาพยนตร์ที่พวกเราทุกคนนะครับผมสร้างสรรค์มาเพื่อคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม จะได้พบกับภาพแสงแล้วก็บทนะฮะทุกอย่างดีจริงๆนะฮะอยากให้ไปดูครับ
บ้านนี้เป็นบ้านคนบาป คุณควรจะไปให้ไกลจากบ้านนี้
ความลุ่มหลงแห่งอิสตรีจะเปิดความลับแห่งอสรพิษ
ผมรู้แล้วนะว่าอะไรที่ทำให้ผมมาที่บ้านหลังนี้
คุณฆ่าเขาทำไม
แม่เบี้ย สิบเจ็ด กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์
คุณผู้ชมครับและนี่คือภาพยนตร์ที่ Cine'pop ภูมิใจนำเสนอในวันนี้ครับผมแม่เบี้ยนั่นเองฮะรับชมได้แล้วทุกโรงภาพยนตร์นะครับผมและแน่นอนว่าช่วงนี้มีเกมคำถามจากภาพยนตร์เรื่องนี้ให้คุณผู้ชมได้ลุ้นรับของรางวัลกันครับผมคำถามจากภาพยนตร์เรื่องแม่เบี้ยนะฮะขอถามคุณผู้ชมว่าใครคือผู้กำกับเรื่องแม่เบี้ยครับผมนะฮะใครคือผู้กำกับเรื่องแม่เบี้ยฮะถ้าทราบคำตอบแล้วส่งคำตอบกันเข้ามาเยอะๆนะครับผมตอบถูกก็รับไปเลยฮะของรางวัลจากสหมงคล film นะครับผมพร้อมบัตรชมภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex นะฮะสามรางวัลรางวัลละสองที่นั่งนะครับผมอย่าลืมส่งคำตอบกันเข้ามาเยอะๆพร้อมชื่อจริงนามสกุลจริงและที่อยู่ปัจจุบันเพื่อสิทธิ์ในการรับของรางวัลนะครับ
If I were you, I would get that scared every single night.
ได้เวลามาเฉลยเกมคำถามจากภาพยนตร์เรื่อง Paper Towns กันแล้วนะครับผมที่คชาได้ถามไปว่า Paper Towns เป็นหนังที่ดัดแปลงมาจากนิยายขายดีของผู้แต่งท่านใดครับผมคำตอบก็คือจอห์นกรีนนั่นเองครับมีใครตอบถูกกันบ้างฮะเดี๋ยวเราไปเช็ครายชื่อพร้อมๆกันเลยครับคชาก็ต้องขอขอบคุณของรางวัลจาก twentieth Century Fox แล้วก็ Major Cineplex ด้วยครับผม
You have to get lost before you find yourself.
คุณผู้ชมครับช่วงนี้ฮะคือช่วง News Pop ครับผมทุกข่าวสารทุกสิ่งของหนังของทุกๆคนที่ Pop นะฮะวันนี้คุณผู้ชมผมมีแอปพลิเคชันดีๆนะครับที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้อ่านนะฮะ magazine ที่เกี่ยวกับหนังมาสบายๆเลยครับแอปนี้มีชื่อแอปพลิเคชันว่า True Book Application ฮะหลายๆคนอาจจะสงสัยอ้าวแล้วเราเนี่ยจะสามารถมีแอปพลิเคชัน True Book นี้ได้ยังไงผมบอกได้เลยฮะสามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆครับไม่ว่าจะเป็นทาง Google Play นะฮะแล้วก็ App Store นะครับผมพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็กดคลิกเข้าไปในแอปพลิเคชันนะฮะแล้วจะเห็นหน้าแบนเนอร์กดคลิกเข้าไปในหน้าแบนเนอร์ด้วยนะครับผมและในนั้นนะฮะภายในวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม กันยายนที่จะถึงนี้นะฮะถ้าคุณผู้ชมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้แล้วเข้าไปในแอปนะฮะจะสามารถดาวน์โหลดนิตยสารนะฮะได้ฟรีถึง ยี่สิบสอง เล่มเลยนะคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมสามารถนะฮะหา นิตยสารนะฮะเกี่ยวกับภาพยนตร์นะฮะแบรนด์อื่นๆอ่านได้นะครับผมเยอะแยะมากมายเลยคุณผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็น Film Link ครับผม Total Film นะฮะ iWeekly รวมไปถึง Movie Scope นะครับผมและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นเพราะว่าแอปพลิเคชันนี้เจ๋งจริงๆคุณผู้ชมไม่ได้มีเฉพาะภาพยนตร์เท่านั้นนะฮะยังมีนิตยสารที่เกี่ยวกับเรื่องอื่นๆนะให้คุณผู้ชมได้หาอ่านกันด้วยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้มาใช้กันเยอะๆนะฮะผม confirm เพราะผมก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับผมเอาละในช่วง News Pop นะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะเพราะเราเนี่ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับสาวกของ นินจาจอมคาถานารูโตะมาฝากกันด้วยนะฮะผมเป็นคนหนึ่งที่ตื่นเต้นมากๆตอนนี้อยากรู้แล้วเหมือนกันว่าเขามีอะไรมาฝากกันฮะเดี๋ยวเราไปรอชมพร้อมๆกันครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ News Pop cine'pop ขอเอาใจสาวกนารูโตะด้วยงาน Boruto Naruto The Movie Festival ที่เซ็นทรัลพลาซาแกรนด์พระราม เก้า ณ ลาน Work and Play ชั้นหนึ่ง ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ โดยไฮไลท์ภายในงานก็จะจำลองบรรยากาศของหมู่บ้านโคโนฮะ แล้วก็จะมี Meet and Greet กับนารูโตะและโบรูโตะที่บินส่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ พร้อมทั้งยังมีการประกวดนารูโตะ cosplay contest อีกด้วย ใครที่เป็นแฟนตัวจริงของนารูโตะและโบรูโตะพลาดไม่ได้เลยนะคะ และพิเศษ News Pop cine'pop ยังมีบัตรชมภาพยนตร์เรื่องนี้ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนรอบ สองทุ่ม ที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ Cinema Central Plaza พระราม เก้า มาฝากกันด้วยค่ะ ถ้าใครอยากดูก็ตอบคำถามกันมาเลยค่ะ ว่าโบรูโตะฝากตัวเป็นศิษย์ของใคร ส่งคำตอบมาได้ทางอีเมลและทาง Facebook ของทางรายการเราได้เลยนะคะ และทางรายการก็ต้องขอบคุณค่าย Roche Entertainment Corporation ที่เอื้อเฟื้อบัตรให้เราด้วยค่ะ
คอยดูให้ดีล่ะพ่อพ่อ
คุณผู้ชมฮะก็เรียกได้ว่าเต็มอิ่มครับผมกับข่าวสารที่ News Pop นำมาฝากกันนะครับสัปดาห์หน้า News Pop จะมีอะไรมาฝากอีกอย่าลืมติดตามกันให้ดีๆนะครับ หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่าผมย้ำอีกหนึ่งครั้งรับชมรายการของเรานะฮะได้ทางช่อง True Movie Hits ครับผม True Thai Film รวมไปถึง True Film Asia ฮะพลาดช่วงไหนของรายการไปชมย้อนหลังได้ที่ true insight dot true vision t v dot com ครับหรือจะเป็นทาง YouTube Channel ของ True Cine'pop ครับผม แล้วก็สามารถแนะนำคอมเมนต์ติชมรายการกันได้เหมือนเดิมนะฮะที่ cine'pop true vision at hotmail dot com ครับรวมไปถึงแฟนเพจของเราไปกดไลค์แฟนเพจเพื่อรับข่าวสารได้นะครับผมที่ facebook dot com slash cine'pop true vision นะฮะวันนี้ก็ต้องขอบคุณ Cineplex Studio สำหรับสถานที่ถ่ายทำครับผมขอบคุณเสื้อผ้าจากศิวโรจน์ฮะต่างหน้าทำผมโดย Cover Mark New York แล้วก็ เค เอ็ม เอ และที่สำคัญนะฮะขอบคุณแฟนๆรายการนะครับผมขอบคุณค่ายหนังทุกๆค่ายที่เอื้อเฟื้อข้อมูลมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลานะฮะพบกับรายการ Cine'pop รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยพ็อปได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับผมแต่สุดสัปดาห์นี้แม่เบี้ยคุณผู้ชมรออยู่ในโรงภาพยนตร์นะฮะอย่าลืมไปชมกันเยอะๆครับผมวันนี้หมดเวลาของคชาแล้วฮะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ